ลูฟี่กางเกงแดงครับพลังทรัพย์น้ำเงินขึ้นมาต้นๆลูฟี่ต่อ
ยกที่สาม แดงลูฟี่น้ำเงินพลังทรัพย์
ห้าสี่ เลยครับนี่คือยกที่สามครับ เดินไปต่อยหมัดครับนี่พลังทรัพย์ดีหลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือถอยหลังตั้งรับดักเตะครับเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาสับกันไปครับแต่ลูฟี่นี่ดูว่ามีลูกแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ลูฟี่ตัวจริงอยู่ที่ช่องสามครับเนี่ย เดินเข้าไปหาก่อนเลยครับตอนนี้ลูฟี่โอ้ยถีบครับพลังทรัพย์ หลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือครับอย่างที่บอกครับพลังทรัพย์ดูดีแต่ลูฟี่เนี่ย อาจจะชิงจังหวะแล้วก็ดูรูปร่างได้เปรียบนะครับ เบียดมาครับ ขวางล็อกครับมาวางแข้งซ้าย ซ้ายครับ หมัดมาไหมยังไม่มีจังหวะวงในไล่แขนลูฟี่พยายามเบียดตี เนี่ยลูฟี่ขยับเข้าหาก่อนครับ ลูฟี่เดินเดินโอ้โหโดนแข้งขวาครับ ขวาอีกแล้วครับเอาแล้วครับลูฟี่เกี่ยวได้โอ้ ถ้านับแข้งนี่โดนเตะฟรีไปหลายดอกเหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูกันที่ความแข็งแกร่งแข็งแรงอีกทีนึงลูฟี่ต่อยหมัดลูฟี่ต่อยหมัด ยังไม่ถึง พลังทรัพย์ก็ถอยก่อนครับตอนนี้ ดักเล่นเกมจังหวะฝีมือวางซ้ายครับ มาครับมีเข่าลูฟี่ตีซ้ายลูฟี่ตีโอ้โหแต่ว่าโดนผลักทิ้งลงไปครับ ทีมงานฝั่งน้ำเงินนี่ชูมือหลาครับบอกสุดยอด ลูฟี่ วางครับโอ้โหพลังทรัพย์ได้แข้งซ้ายก่อนครับลูฟี่นี่ยังไม่ค่อยออกนะครับ แต่ยังรออยู่ในโดนขวาอีกแล้วครับเตะขาไป ลูฟี่ลูฟี่โยนเข่าขวาครับคือประหยัดอาวุธครับลูฟี่ช่วงยกที่สาม ในขณะที่พลังทรัพย์ยังเตะได้เตะเอาอยู่ตอนนี้ เบียดล็อกมาทุ่มทุ่มหมุนตีครับเด้งไปลูฟี่ลูฟี่เด้งตีซ้าย ได้เข้ามาสองดอกครับ วางซ้ายครับพลังทรัพย์ลูฟี่มีต่อยหมัดเตะขวาไปหูโดนต่อยหมัดครับเอาละครับเบียดวงในครับ ดูจังหวะนี้ครับใครดีกว่าใครครับแล้วมีขาเกี่ยวเชือกด้วย ลูฟี่เดินต่อเนื่องครับอือหือแต่ว่ายังเดินช้าอยู่นะดูครับโดนแข้งโดนแข้งอีกแล้วครับแต่มีหมัดครับอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงรูปร่างช่วงชกเดินเบียดเข้าติดติดตีได้ไหมตีครับอือหือดูครับตีซ้ายครับลูฟี่ลูฟี่ตีขวาลูฟี่เอาอีกลูฟี่ตีไม่ตีลูฟี่ตีไม่ได้ครับเนี่ยโดนโดนซ้ายค้ำคาไว้ครับ พลังทรัพย์วางซ้ายลูฟี่ต่อยหลุยหลุยปัดเหมือนก็ถือเจนี่โดนซ้ายอีกแล้วครับก็เตะถักๆไว้เนี่ยโอ้โหหลบเป็นวัวกระทิงเลยครับหมัดขวามาวงในตีลูฟี่ลูฟี่เริ่มเบียดเบียดเบียดแล้วก็ไม่ได้ตีแล้วครับ ขึ้นมาต้นๆเป็นต่อก็ต่อแพงด้วยนะลูฟี่ตอนนี้ครับดู
ยกที่สี่
อาวุธเนี่ยประหยัดอยู่แหละแต่ ตามอาวุธน้ำเงินไม่ได้แพ้อะไรนะครับยกสาม ตรงนี้ก็ยกที่สี่ครับเหมือนลูฟี่จะต่อแพงอยู่เหมือนกันครับ ห้าหนึ่งหกหนึ่งเลยครับ ตีครับเนี่ยเหน็บเข่าไปครับ เกมนี้ถ้าเป็นเกมวงในครับน่าจะได้แล้วครับห้าหกหนึ่งครับลูฟี่เป็นต่อแล้วก็ทีมงานน้ำเงินสั่งต่อยหมัดเฉยครับดูครับ เอาครับแพ้เรื่องของพละกำลังครับดูหูโดนคีบตีลูฟี่จับคออีกแล้วโดนแข้งขวา ทีมงานน้ำเงินสั่งเดินเดินวางซ้ายวางขวา แล้วก็วางครับโอ้โหครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับสวยงามครับน้ำเงินตีขวาอีกแล้วลูฟี่พยายามเด้งคืนตีซ้ายครับลูฟี่เด้งคืนตีซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับเหน็บไปครับพลังทรัพย์ลูฟี่ไม่สนชนครับชนอย่างเดียวครับชนอย่างเดียวลูฟี่เอาความแข็งแกร่งแข็งแรงเข้าสู้พลังทรัพย์ตีขวาลูฟี่ตีขวาคืนตีขวาไป ตีขวาไป เขาเขาขวาครับเนี่ยเหน็บเหน็บตีไปเรื่อยๆครับอาวุธไม่แพ้นะครับ ราคาไปไกลครับลูฟี่ต่อแพงครับ เดี๋ยวดูครับลูฟี่เอาไงครับ ลูฟี่โอ้โหเดียโดนเข่าซ้ายแล้วก็โดนหักอีกเอาจังไดเออเข่าซ้ายตีขวาอีกเอาตีขวาอีกเอา ตีว่าลูฟี่เด้งซ้ายเด้งขวาเด้งขวาขึ้น ตี โอ้โหน้ำเงินแกดีนะแต่ว่าทีมงานก็ เหมือนจะรู้เรื่องครับบรรยากาศที่สั่งเสี่ยงหมัดแล้วครับ ทีมงานลูฟี่ก็บอกลูฟี่เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆอย่าหยุดนะเดินเรื่อยๆอย่าหยุด ได้ลูกแข็งแกร่งอยู่ตีครับลูฟี่ตีตีครับตีไประดับตีขวาเนี่ยเมไป วงในนี่ลูฟี่แข็งแกร่งแข็งแรงครับแต่พลังทรัพย์นี่ที่ดูอ่อนแอนแต่ตีได้นะมีจังหวะการออกอาวุธที่ถี่เหมือนกันทีมงานสั่งโต้ไป มาตีไป เด้งขวา ลูฟี่พยายามเบียดตีซ้ายตีขวาคือตีขวาคืนทีทีครับตีครับเอา ยกคือสิกเอิญมาตีแล้วบัดนี้ยกเมื่อคืนแล้ว ลูฟี่ขยับขยับทีบครับเอาครับ อย่างไรตีขวาไปครับตีซ้ายไปครับกดมาครับวงในเนี่ยโอ้โหพันตูกันมั่วซั่วแล้วครับตอนนี้ ทีมงานบอกต่อยมัดแน่ต่อยมัดแน่ดีเออมัดนี่มัดมัดที่ล่ะ เอาให้ไม่ดูชัดๆนะกรรมการท้ายน้ำเงินนิดหน่อยนะครับ น้ำเงินนี่ไงโยนเข่าครับเตะมาลูฟี่ตีไปตีขวาอีก ตีขวาอีกเอ้าลูฟี่ตีขวาอีกลูฟี่คือบอกว่าลูฟี่ตีซ้าย พลังทรัพย์แกดีนะ แต่ว่าจะเสียแค่ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงครับ แต่ดูอาวุธนี่ไม่แพ้นะครับตอนนี้พลังทรัพย์ นี่คือยกที่สี่ครับ ลูฟี่มั่นใจครับบทสี่ยกขึ้นยกห้า ลูฟี่ต่อห้าสิบหนึ่งครับ โอ้โหอาวุธอาวุธไม่มีอะไรเลยต่อห้าสิบหนึ่งนะลูฟี่งงมาก เอา ดูครับ ไปเตะซ้ายเตะซ้ายครับตีขวาไปขาขวาค้ำคาครับลูฟี่เบียดเบียดอีกขวางหน้าขวางหน้าขวางหน้าแล้วก็ตีตีไปสิตีขวาครับเนี่ย แต่ว่าแดงก็มี ยังไงครับนี่ฮะโอ้โหเจ้าลูฟี่ฝ่ายแดง เป็นยังไงเลยลูฟี่มันขึ้นออกยากแต่อาวุธเนี่ย เตะโดนเตะไปหลายดอกครับ โอ้หมัดอีกแล้วครับ หมัดอีกแล้วครับ ต่อยท้องนะครับ เตะซ้ายครับลูฟี่นี่ยังไม่ได้อะไรเลยครับต้นยกครับแต่ต่อไปแล้วห้าสิบหนึ่งครับ ทีมงานน้ำเงินสั่งเดินครับ น้ำเงินสั่งเดินไป มาหมัดขวาครับ แต่ลูฟี่นี่คุมแล้วครับตอนนี้ครับ คุมใหญ่เลยตีขวาไป เตะขวาไหมตีเข้าขวาเนี่ย ซาครับโอ้โหยัดไปครับลูฟี่ตีคืนตีขวาคืนเหมือนกันครับ ราคาจากห้าสิบหนึ่งต้นยกตอนนี้มาเหลือสี่หนึ่งห้าหนึ่งแล้วนะครับ สีแดงห้าหนึ่งครับ สูสีครับมวยคู่นี้ ลูฟี่ยกสามก็เริ่มตีขึ้นมาแต่ว่าถ้าดูอาวุธความขยันเนี่ยใครออกอาวุธเยอะกว่าก็ต้องเป็นน้ำเงินนะครับในขณะที่ลูฟี่เนี่ยจะได้ที่ความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ก็ได้บวยบองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับโอ้โหคู่นี้ คือตามสายตาเนี่ยผมว่าอาวุธน้ำเงินไม่แพ้หรอกแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยรู้เลย รู้เลยว่าลูฟี่ ลูฟี่เนี่ยได้บรรยากาศดีกว่าครับดูครับถอยมาเล่นเกมตั้งรับเฉยตอนนี้น้ำเงินมาแล้ว ราคาเบียดเบียดครับโอ้โหดูครับลูฟี่ตีเข่าไปครับมีจุกนะ ตีแล้วครับ ตีไปเอา โอ้หลุดยากน้ำเด้ ดูครับ กรรมการก็แยกทีมงานสั่งพอครับพอครับมาครับจากห้าสิบหนึ่งตอนนี้ได้พอแล้วครับ แฟนมวยมองใครชนะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันเลยนะครับคลิปนี้ครับ ก็ผมเองเนี่ยดูถ้าเอาตรงนะให้น้ำเงินนะครับผมให้น้ำเงินนะผมว่าน้ำเงินดีกว่านะ ตามสายตาดูน้ำเงินขยันออกอาวุธมากกว่านะครับในขณะที่ลูฟี่เนี่ยประหยัดอาวุธประหยัดอาวุธมากๆเลยออกน้อยลองไปนับแข้งนับอะไรดูสินะครับ ใครออกกี่ทีใครออกกี่ทีเห็นเห็นกันอยู่ครับ ก็ลูฟี่ชนะนะครับเกมนี้ครับโอ้โหน่าเสียดายมาก น้ำเงินเนี่ยเกือบจะได้ละห้าสิบหนึ่ง
ท้ายครับทางด้านมุมแดงครับเป็นลูฟี่ครับเอาชนะคะแนนพลังทรัพย์ไปครับ